สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้รายการวันเสาร์เหมือนเช่นเดิมนะครับเราเป็นรายการไลฟ์ซึ่งนำเสนอเรื่องราวสรรพสาระเครื่องเสียงในตอนต้นแล้วก็ช่วงท้ายก็จะเป็นรายการฟังเพลงเพลิดเพลินไปด้วยกันเพราะว่าเครื่องเสียงมีไว้เพื่อฟังเพลงนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราไม่ฟังเพลงเราเอามาฟังเสียงอื่นมันก็ไม่ได้ ดีไปกว่าการฟังเพลงแน่นอนเพราะเครื่องเสียงทุกชุดทุก system ตั้งแต่ยุคเอดิสันมาจนถึงบัดนี้ ความต้องการก็คือบันทึกเล่นกลับให้เหมือนจริงแล้วจุดประสงค์หลักๆก็คือการฟังดนตรีนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเคยไปฟังดนตรีจริงไหมเคยทำตามที่ผมเคยบอกบ้างหรือเปล่านะครับว่าการเลือกเครื่องเสียงที่ดีที่สุดก็คือการได้ไปฟังดนตรีจริงๆเสียบ้างเพราะว่าเราไม่ได้บอกว่าเราจะต้องให้มันมันเหมือนเป๊ะๆเอาไปว่าถ้าเราสามารถเดินเข้าไปใกล้เคียงได้เมื่อไหร่เนี่ยนะฮะการเล่นเครื่องเสียงมันก็จะง่ายสำหรับเราแล้วเราก็จะมีความสุข คือเครื่องเสียงผมเคยบอกแล้วนะครับว่ามันมีการเล่นอยู่สองอย่างก็คือเล่นตามใจเรา จะยังไงก็ได้จะเล่นเครื่องเสียงแบบไหนจะให้มันมีความถี่ขนาดไหนมันจะเกินดนตรีจริงหรือมันจะเหมือนดนตรีจริงหรือไม่เหมือนเลยเราสนุกกับมันมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งก็ไม่มีใครว่าผิดหรือถูก แต่การเล่นเครื่องเสียงตามใจฉันเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ได้เดินไปตามแนวทางตั้งแต่เดิมก็คือ เล่นเครื่องเสียงที่จะฟังเพลงให้เสมือนจริงให้เหมือนกับว่านักดนตรีนักร้องนั้นยกวงมาเล่นให้เราที่บ้านเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นอัตราส่วนในการย่อส่วนมาเล็กลงไปหรือสเกลใกล้เคียงดนตรีจริงสักแค่ไหนก็ตามเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ได้เล่นแบบนี้เนี่ย มันก็เท่ากับว่าเราก็ยังต้องเดินไปเรื่อยๆแล้วเดินไปไม่สิ้นสุดเพราะเรากำลังแสวงหาสิ่งซึ่งสนองต่อความต้องการของเรา ซึ่งมันไม่เป็นหลักสากลที่เขาเล่นกันอยู่นะ ก็ขึ้นอยู่กับท่านเนาะว่าจะไปแนวทางที่เราชอบสนุกสนานอย่างเดียวกับการ เล่นเป็นแนวทางที่ใกล้ดนตรีจริงในแบบที่ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรบ่อยเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันมากนะครับ พยายาม set up มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาจะเปลี่ยนเครื่องรุ่นใหม่จะเปลี่ยนตัวรองอาจจะเสริมนู่นเสริมนี่ก็สามารถเสริมได้แต่การเสริมทั้งหลายทั้งปวงนะครับต้องคำนึงถึงคำว่า high fidelity ก็คือ เดินเข้าไปใกล้ความจริง ถ้าเรามีเครื่องเสียงแล้วมันยังเดินไม่ใกล้ตรงจุดไหนเราก็สามารถเสริมให้มันเดินเข้าไปใกล้ได้อันนี้ก็คือหลักของการเล่นเครื่องเสียงที่ ผมจะเรียกว่าเป็นการเล่นแบบยั่งยืนนะฮะ คำถามของท่านผู้ชมก็ นับว่าสำคัญมากนะครับสำหรับผมเนี่ย ตอบอยู่บ่อยครั้ง แล้วก็บางท่านเนี่ยผมก็ไม่ได้ตอบก็มีเพราะว่า เห็นว่าเป็นปัญหาพื้นฐานโดยทั่วไปที่ท่านสามารถที่จะเข้ามาดูรายการไลฟ์ของเราได้แล้วก็ถามในรายการได้ในขณะนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะ ในช่วงสองเนี่ยท่านสามารถจะถามคำถามได้หรือก่อนที่จะถึงช่วงสองนี้ก็ถามเข้ามาถ้าผมตอบได้ในขณะนี้นะฮะผมก็จะตอบเลยถ้าตอบไม่ได้นะครับเราก็จะหาข้อมูลต่างๆเนี่ยมาเสริมแล้วก็ตอบท่านให้เป็นการส่วนตัวต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือเครื่องเสียงในที่จริงมันมันไม่น่าลึกลับซับซ้อนอะไรมากแต่คำถามบางคำถามปัญหาบางปัญหาซึ่งดูเหมือนง่ายเนี่ย ที่จริงแล้วเนี่ยผมมองว่าง่าย แต่ผู้เล่นเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเออมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะที่ที่ไม่เข้าใจจริงๆแล้วก็หาจุดสิ้นสุดณตรงนั้นไม่ได้จริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้จึงเอาคำถามคำถามหนึ่งซึ่งท่านผู้ชมถามกันมาหลายคนละนะก็ถามเข้ามาบ่อยทั้งทาง inbox นะทาง Messenger แล้วก็ถามเข้ามาในขณะที่ไลฟ์รายการหรือเขียนบทความลงไปในเพจ Wijitboonchoo นะครับ ก็จะมาตอบเพื่อให้ เข้าใจกันในหลายๆคนจะได้ไม่ต้องถามซ้ำกันอีกนะครับว่า หลักการเลือกนะระหว่าง Pre Power หรือจะเลือก Integrate เนี่ยอย่างใดดีกว่ากันในการเล่นเครื่องเสียงนะครับอืมตอนนี้เราต้องยอมรับว่าเครื่องเสียงเนี่ยตั้งแต่เดิมเนี่ยมันก็เป็นการบันทึกลงไปบน วัสดุอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็พยายามย้อนคืนมาให้เราได้ฟังเหมือนกระบอกเสียงเอดิสันเหมือนแผ่นเสียงในยุคแรกๆนะครับ นะฮะซึ่งก็จะรวมกันไปทั้งภาคขยายทั้งภาค pre ภาค power อะไรก็ไปอยู่ในที่เดียวกันหมดนะครับแล้วเราก็ขยายเสียงตรงนั้นออกมาให้ได้ยิน ต่อมาเมื่อ เราต้องการทำให้เครื่องเสียงมันดู โปรขึ้นสามารถทำงานได้ได้ค่อนข้างที่จะแยกแยะรายละเอียดได้หลากหลายมากขึ้นแล้วก็ตรงกับจุดประสงค์มากขึ้นเครื่องเสียงก็จึงถูกแยกชิ้นออกไปทุกทีทุกทีถ้าเราไปดู ในหลักการของเครื่องเสียง Professional หรือ Public Address หรือว่าเครื่องเสียง พี เอ เนี่ยท่านผู้ชมก็จะเห็นว่ามันเป็นต้นกำเนิดของหลายๆอย่างนะไม่ว่าเพื่อเครื่องเสียงในโรงภาพยนตร์เครื่องเสียงในการใช้ในบ้านใช้ในคอนเสิร์ตต่างๆเนี่ยเขาจะมีมิกเซอร์จะมีในมิกเซอร์มันก็มี Preamp บางทีก็เป็น mixer amplifier อยู่ในตัวนะครับอย่างนี้เป็นต้น ก็ก็จะเห็นได้ว่ามันมีเรื่องของการรวมชิ้นกับแยกชิ้นมาตั้งแต่ Professional แล้วนะครับการบันทึกในสตูดิโอเนี่ยนะถ้าเราไปดูนะทุกอย่างจะถูกแยกออกจากกันหมดนะฮะ console mixer ก็เป็น console mixer จริงๆนะครับส่วนตัวลำโพงเนี่ยก็เอา power amp ไปรวมอยู่ด้วยเราเรียกกันว่า monitor speaker monitor speaker จึงจึงลักษณะที่แตกต่างจากบ้านก็คือจะมี power อยู่ในตัวเป็นลำโพง active เพื่อตัดปัญหาเรื่องของการเชื่อมต่อเพราะฉะนั้นนี่เองก็จึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องมาคิดกันว่าถ้าเราจะเล่นเครื่องเสียงเนี่ย จะแยกชิ้นให้มากที่สุดหรือว่าจะรวมชิ้นถึงจะดีมันมีข้อคิดอยู่นะครับท่านผู้ชมถามมาก็ดีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะนำตรงเนี้ยเป็นคำตอบสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจในเรื่องเครื่องเสียงจะได้นำไปขบคิดนะฮะแล้วก็ หาทางเลือกให้มันถูกต้อง เพราะการเริ่มต้นเลือกเครื่องเสียงเนี่ยถ้าเริ่มไม่ถูกต้องคุณจะไปทำอย่างอื่นแล้วมันก็จะไปได้ยากคือมัน มันจะไป set up ให้มันดีไอสิ่งที่คุณเลือกมามันยังไม่ดี มันทำให้ดีไปไม่ได้ นะฮะจะไปหาห้องที่ดีเอาไว้เครื่องเสียงที่ดีๆคุณยังไม่ได้เครื่องเสียงที่ดีมา มันก็ยังดีไปไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นจึงสำคัญกว่าจุดเบื้องปลายทั้งหมดนะฮะ ทีนี้เรามาดูนะครับในในวงการเครื่องเสียงที่เป็น home audio ทั้งหลายเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าผู้ผลิตเนี่ยจะมีเครื่องเสียงอยู่ สามเกรดหลักๆนะครับผมพูดเป็น สาม เกรดแล้วกันเกรดก็คือผมไม่เรียกว่าเกรดแบบ low end นะเรียกเรียกว่าเป็นเกรด เริ่มต้นฮะ entry level นะครับแล้วก็มา mid end แล้วก็เป็น high end บริษัทหลาย ๆ แห่งที่ทำเครื่องเสียงหลาย ๆ อย่างเนี่ยนะครับโดยเฉพาะบริษัทที่ไม่ได้ทำลำโพงนะทำเครื่องเสียงเนี่ย จะสังเกตเห็นได้ว่าเขาจะมีทีมออกแบบซึ่งจะออกแบบรุ่นใหญ่ก่อนนะฮะแล้วก็เอาเทคโนโลยีของรุ่นใหญ่เนี่ยมาสังเคราะห์ให้รุ่นเล็กลงมา เพื่อให้รุ่นเล็กเนี่ยสามารถที่จะได้เอื้อเทคโนโลยีมาจากรุ่นใหญ่ให้มีคุณภาพพอสมควรที่จะไปแข่งขันกันในตลาดได้ เครื่องเสียงใดๆก็ตามถ้าไม่ได้ถูกคิดค้นมาแบบเอกะคือเดี่ยวเลย คือหมายความว่าตั้งใจทำให้มันดี the best ดีที่สุดโดยที่ไม่มีรุ่นเล็กลงมาเลยเนี่ยน้อยนะครับ เพราะว่าเขาก็ย่อมรู้ดีว่าคนเล่นเครื่องเสียงเนี่ย ปัจจัยมันไม่เท่ากันนะ ถ้าเล่น high end ได้หมดเล่นกันหมดทั้งโลกแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นในการที่มี entry level มี mid end แล้วก็มี high end นี่ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์อย่างหนึ่งของการเล่นจริง ๆ ของคนเล่นเครื่องเสียงนะครับที่เห็นได้ชัด เพราะฉะนั้นเนี่ย เครื่องแยกชิ้นจึงเป็นตำรับหลักนะครับในเครื่องเสียงปัจจุบัน รวมทั้ง Public Address รวมทั้ง Home Audio รวมทั้ง Home Theater เดี๋ยวนี้ก็แยกออกเป็นชิ้น ๆ ให้ละเอียดเหมือนในโรงหนังเหมือนกัน อย่างเช่นมี Pre Processor ที่ทำหน้าที่ในการแยกแยะและถอดรหัสเสียง ภาค Power ก็แยกไปต่างหาก Input ที่เข้ามาก็แยกออกไปต่างหาก จะเป็น Blu-ray หรือจะเป็น Streaming หรือในโรงภาพยนตร์ก็จะเป็นไฟล์ภาพยนตร์อย่างนี้เป็นต้น โดยเหตุนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ระบบเครื่องเสียงที่ที่น่าจะดีที่สุดมันควรจะเป็นแยกชิ้น เพราะการแยกชิ้นนั้นจะมีข้อ ดีที่สำคัญมากๆอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถออกแบบวงจรให้มันดีที่สุดในส่วนของภาค power ได้ ภาค pre ได้แยกออกจากกัน ในกรณีของ Home Audio ก็จะเป็น Pre กับ Power ในกรณีของ Home Theater ก็จะเป็น Processor และ Power Amp การแยกออกมาแล้วไม่ไปรวมกันเหมือนพวก Receiver เป็นพวกรวมชิ้นเนี่ยข้อดีคือวงจรแต่ละวงจรจะได้ทำหน้าที่ของมันโดยปราศจากการรบกวนของภาควงจรอื่นๆนะ อันนี้ชัดนะ pre แยกจาก Power เนี่ย pre ก็เป็น pre จริงๆนะครับ ขยายเบื้องต้นให้มันพอเหมาะผสมให้มันดีที่สุด the best ที่สุดก่อนแล้วถึงค่อยส่งไปต่อภาคขยายเบื้องปลายก็คือตัว power amp นะ pre และ power amp จึงมีส่วนสำคัญตรงที่ว่าถ้าคุณเล่นแยกชิ้นได้ในระดับราคาสูงเนี่ยคุณควรจะเล่นแยกชิ้น เพราะว่าการเล่นแยกชิ้นนั้น มันทำให้เราได้สิ่งที่ดีที่สุดจากวงจรนั้นๆ วงจร pre และวงจร power มารวมกันอีกทีหนึ่ง นะครับ แต่ ท่านผู้ชมครับใดๆมีข้อดีก็มีข้อเสีย ข้อเสียของการเล่น pre และ power ที่เราจะทำให้เป็น จุดบอดได้ก็คือจุดเชื่อมต่อ เพราะ pre กับ power เนี่ยนะครับมันจะมีจุดเชื่อมต่อระหว่างตัว pre กับ power นะ เราไม่สามารถจะ ต่อสายมา <laughs> แล้วเอา pre และ power เนี่ยมาบัดกรีรวมกันให้มันเป็นตัวเดียวกันได้ มันจะต้องใช้นำสายนำสัญญาณ ไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ แบบ balance นะสายก็มีอยู่ สอง แบบที่ต่อระหว่าง pre power ก็คือ balance และ unbalance ก็คือ อาร์ ซี เอ นะครับ เมื่อเมื่อเอาสายนี้มาเชื่อมต่อเข้าด้วยกันนะท่านผู้ชมต้องยอมรับนะครับว่า pre power มันจะดีหรือไม่ดี จะมีการเปลี่ยนแปลงของเสียงในทางที่ดีที่เลวเนี่ยมันจะอยู่ที่สายเชื่อมนี้จริงๆ เพราะว่าเครื่องที่ถูกออกแบบมาจากโรงงานเนี่ยนะครับ นะมันอิสระจากกันอยู่แล้วพอเวลาเรามาเสียบต่อเขาด้วยกันเนี่ยนะเราไม่รู้หรอกว่าสายนำสัญญาณเส้นไหน แบรนด์ไหน ยี่ห้อไหนถึงเหมาะกับ pre และ power คู่นี้ที่ดีที่สุด เราอาจจะรู้ค่ากลางๆ ค่าความต้านทานของสาย รูปแบบของสายที่เป็นซ้ายและขวาที่นำมาใช้เชื่อมต่อด้วยกันนะครับ เราอาจจะรู้อาจจะรู้ว่าหัวแจ็คที่ดีหน่อย มันก็จะช่วยคุณภาพเสียงที่ที่เวลามันเสียบเข้าไปแล้วมันแน่น การส่งสัญญาณนี่มันผ่านได้ดีกว่า วัสดุตัวนำที่ดีกว่า มันก็จะทำให้ pre power ชุดนั้นให้คุณภาพเสียงที่ที่ดีสมบูรณ์แบบเท่าที่โรงงานได้ออกแบบมา ดังนั้น เราต้องกำจัดจุดอ่อนตรงนี้ ถ้าคุณจะเล่น pre และ power ก็คือต้องหาสายนำสัญญาณที่มันเหมาะสมระหว่าง pre และ power ผมไม่ได้พูดหมายถึงว่ามันจะต้องแพงแบบสุดขีดเสมอไปนะครับ pre และ power เนี่ยผมสมมติแล้วกันตัวละแสน power แสนหนึ่ง pre แสนหนึ่งเนี่ย ถ้าเราจะนำสายนำสัญญาณ พื้นฐานที่เขาแถมมาให้ซึ่งราคาอาจจะไม่กี่ร้อยบาทเนี่ยแน่นอนคุณภาพมันได้ไม่เต็มที่หรอกครับ นะฮะ ถ้าเราเกิดไปใช้สายซึ่ง เอาเราเอาที่เลเวลของระดับราคาที่ สามหมื่น สี่หมื่น ขึ้นไปเนี่ยตอนนี้เริ่มที่จะอยู่ในใน range ที่ทำให้ pre power ระดับราคาแสนเนี่ยมันมีความ สมบูรณ์ที่จะทำงานร่วมกันได้ดีแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราต้องกำจัดจุดอ่อนถ้าเราจะเล่น pre power คือหาสายนำสัญญาณที่เหมาะสมระหว่าง pre และ power ทีนี้มันจะมีสองเรื่องคือคือการส่งสัญญาณที่เร็วหรือช้า ถูกสัญญาณรบกวนหรือไม่ อันนี้ก็จะอยู่เกี่ยวกับสายที่ดีหรือไม่ดีนะครับฉนวนดีไหมฉนวนดีก็จะป้องกันการรบกวนได้ดี การรบกวนใดๆที่เข้าไปในระบบเชื่อมต่อของ pre power เนี่ยร้ายแรงพอสมควร ร้ายแรงพอๆกับ เราต่อ ซี ดี เราต่อสตรีมเมอร์เราต่อ แดก เข้ามาที่ภาค pre ของเรานะครับ ตรงนั้นก็อีกจุดเชื่อมต่ออีกจุดหนึ่งกลายเป็นสามจุดขึ้นมาเนี่ย ถ้ามันมีอะไรที่รบกวนเข้าไปในระบบเนี่ยคุณภาพเสียงมันก็จะเลวลง เพราะฉะนั้นการเล่นอะไรก็ตามที่แยกชิ้นมากเท่าไหร่นะครับ อันตรายของช่วงต่อมันก็จะเกิดขึ้นในแต่ละช่วงนะเพราะนั้นเราก็ต้องชั่งใจให้ดีว่า เล่น pre power แล้วเนี่ย นะฮะ เหมือน ภาษาโบราณบอกฆ่าควายอย่าเสียดายพริกอะไรประมาณนั้นนะแกงก็อย่าเสียดายพริกเนี่ยนะฮะก็ต้องใช้คุณภาพที่ดีใกล้เคียงกับตัว Pre Power เช่นเดียวกัน ส่วนจะเป็นอัตราส่วนของราคาสักเท่าไหร่เนี่ยผมบอกไม่ได้นะครับ ผมไม่อยากจะไปจำกัดว่า ถ้าเล่นลำโพงคู่หนึ่งเนี่ยนะฮะแอมจะต้องมีราคาสูงกว่าหรือต่ำกว่าลำโพงเท่าไหร่ผมว่ามันอยู่ที่ matching มากกว่า รวมทั้งสายด้วยนะครับ บางท่านอาจจะไปเจอสายราคา ห้าหกพัน บาทนะครับมาต่อกับ pre และ power เนี่ยกับเสียงลงตัวพอดีก็มี ลงตัวพอดีคือย่านความถี่ tonal balance ดีนะครับ ไม่ใช่ลงตัวแล้วแบบเสียงใดเสียงหนึ่งมันเกินกว่าอีกเสียงหนึ่งอันนี้ไม่โอเค ถ้าคุณไปได้สายนำสัญญาณราคา เกือบจะแสนบาทนะครับไม่ใช่กับ pre power คู่ละแสนก็คู่ละสองแสนเนี่ยกลายเป็นว่าเสียงเสียไปเลยก็มี เพราะฉะนั้นเราต้องดูความ balance ของสายมากกว่า แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยสายเท่าที่ผมพบมานะว่าสายที่ใช้กับ pre power ในระดับตัวละแสนแสนกว่าบาทด้วยกันทั้งคู่เนี่ยนะครับรวมแล้วประมาณ สองถึงสาม แสนเนี่ย pre power เนี่ย สายนำสัญญาณที่เป็น อาร์ ซี เอ หรือ balance เนี่ยมักจะไม่ค่อยต่ำกว่า สี่ห้าหมื่น หรือ สามหมื่น กว่า โดยประมาณที่จะทำให้คุณภาพเสียงของ pre power คู่นั้นเนี่ยไปด้วยกันได้ดี โอเคครับทีนี้เรามาลองดูกันว่า ปัญหาของ pre power มันเป็นปัญหาของเรื่องที่ว่า ช่วงต่อนะครับช่องอสัญญาณที่จะต่อเข้าหากัน ตรงนั้นต้องพิถีพิถันนะแล้วคุณก็จะต้องมีสายไฟเพิ่มขึ้นมาสองเส้น ไม่ใช่เส้นเดียวเหมือน integrate ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องซื้อสายที่ pre และ power เนี่ยมีคุณภาพเท่าๆกัน ถ้าทำได้ ให้ซื้อสายไฟที่มีราคาและรุ่นเนี่ยเท่าเทียมกันในระหว่าง pre และ power นะครับ อย่าไปคิดว่า power ใช้เส้นใหญ่ๆ pre ใช้เล็กๆได้ไม่เกี่ยวนะครับ ต้องใช้ให้สมดุลเหมือนกันนะฮะ นั่นก็คือคุณจะต้องใช้งบประมาณมากขึ้น เมื่อคุณซื้อ pre และ power ทีนี้ integrate ล่ะ integrate เนี่ย ถ้าเราจะซื้อ integrate แล้วเปรียบเทียบกับ pre power เนี่ยที่ผมสนับสนุนให้ซื้อ integrate ทันทีเลยเมื่อเจอ integrate กับ pre power นี่มันมีเหตุผลตรงนี้ ถ้าคุณไปเจอในแบรนด์เดียวกันยี่ห้อเดียวกัน มีราคาใกล้กันระหว่าง pre power หนึ่งชุดกับ integrate หนึ่งชุดเนี่ยแนะนำให้ซื้อ integrate มากกว่า pre power เพราะว่าเราจะต้องไม่ต้องไปเสีย เงินซื้อสายช่วงต่อระหว่าง pre power ที่ดีๆ เราไม่ต้องซื้อสายไฟ เอ ซี ที่ดีๆ ถึงสองสาย นะ แต่ pre และ power สมมติมีราคา pre power คู่นั้น สองแสน integrate ราคาแสนเจ็ดแสนแปดกับ สองแสนอยู่แล้ว คุณซื้อ integrate ดีกว่า ตัวเดียวเนี่ยคุ้มค่ากว่า นะครับ เพราะว่า เราไม่ต้องไปเสียเวลาเรื่องของช่องต่อว่าเราจะหาสายอะไรมา มันถึงจะ match ลงตัว เห็นไหมนี่คือแง่คิดนะครับ ถ้าเกิดว่า ราคาของแบรนด์เดียวยี่ห้อเดียวมันไล่กันมากนะครับ บางที pre power สองแสนห้า ซื้อ integrate ตัวเดียวประมาณแสนเจ็ดแสนแปดกับสองแสนเนี่ยผมซื้อ integrate มากกว่า นะครับ เพราะ pre power เนี่ยการแยกออกเป็นสองตัวถังเนี่ยนะครับ มันก็จะเจอปัญหาที่ตามมาในเรื่องของช่อง ช่วงต่อที่ผมบอกไปแล้ว แล้วก็เราก็ไม่แน่นักหรอกว่า คุณภาพเสียงมันจะดีกว่า Integrated Amp ซึ่งเป็น ตัวถังเดียวนะครับ ด้วยเหตุนี้ก็ก็เป็นข้อชั่งใจข้อคิดนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ การเล่น integrate เนี่ยผมขอทิ้งท้ายตรงนี้นิดนึงครับคำตอบตรงนี้ก็คือว่า ถ้าท่านผู้ชมอยากให้ integrate ของท่านเนี่ยนะครับ สามารถทำงานได้ไปอย่างยาวนานเนี่ยนะครับ ให้เลือก integrated ของผู้ผลิตซึ่ง ทำช่องต่อ Pre Out มาให้อยู่ในตัวของเครื่อง Integrated เพื่ออะไรครับ วันข้างหน้า ถ้าเรา ยังรักเสียงของ Integrated ตัวนี้ แต่เราต้องการอัปเกรดคุณภาพของกำลังขับให้สูงขึ้น เพื่อจะจับไปเล่น power เสริมเนี่ยนะครับ คุณก็ใช้ช่อง Pre Out ของ Integrate ให้มันเป็น Pre ได้เลย ซึ่ง ตำรานี้มาจาก เอ็น เอ ดี ตั้งแต่ยุคเก่ามาถึงยุคนี้แล้วนะครับ ตั้งแต่ เอ็น เอ ดี สามศูนย์สองศูนย์ Series ยี่สิบ เนี่ยท่านก็จะเห็นว่าเขาทำช่อง Pre Out Main In มาให้เรียบร้อย แล้วก็มีสาย U เสียบไว้ถ้าต้องการใช้เมื่อไหร่ก็ดึงออกให้ สามศูนย์สองศูนย์ เป็น Pre อย่างนี้เป็นต้นนะเพราะนั้น ถ้าจะเลือก Integrate ให้เลือกแล้วคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ ที่สุดของที่สุดระหว่าง Pre Power และ Integrated ก็คือว่าเรานำไปใช้งานแล้วอย่างไหนสะดวกกับเรามากที่สุดนั่นเองนะครับนะ แล้วให้พิเคราะห์ดูนะครับว่า Pre และ Power แล้วก็ Integrate เนี่ยถ้าราคามันไล่เลี่ยกันเนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาเรื่องของความร้อนของเครื่องที่สะสมอยู่ภายใน นะฮะ ผมคิดว่า Integrate ก็น่าเลือกมากกว่าในระดับราคาที่ไล่เลี่ยกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ Integrate ราคาต่ำกว่ามากถึง หนึ่ง เท่าตัว แล้วมาถามผมว่า Integrate หรือจะไปเล่น Pre Power ดีเนี่ยผมให้เล่น Pre Power นะครับ เพราะไหนๆคุณจะ Pro ขึ้นไปแล้วนะครับ ก็เล่น Pre Power ไปเลย ยกเว้นสิ่งที่มันราคาใกล้กันเนี่ยเลือกที่ มันแตกแยกชิ้นน้อยที่สุดเนี่ยจะดีที่สุดเช่นเดียวกันนะครับ